ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือใคร
ครู ครู
ครูสอน acting
เฮ้ยทำไมถึงคิดว่าเป็นครูสอนการแสดง
ลุกให้
ทรงลุกไม่ได้ละ จริงๆ เอาจริงๆ เป็นใคร
เอ่อเป็นครูไหมครับสอนอะไรสักอย่าง
เป็นครูสอนอะไรสักอย่างอ่าคิดว่าอยากเรียนอะไรอ่าคิดว่าอยากเรียนอะไรกัน
ใช่
อยากเรียน acting ครับ
อยากเรียน acting
ใช่ครับ
โอเค ก็มาสอน acting นะคะ ครูกุ๊กไก่นะ มาสอน acting ทางรายการ
อ๋อใช่ผมคุ้นๆเนี่ยผมคิดอยู่ว่าชื่ออะไร
เฮ้ย เออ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 ทำไมถึงรู้สึกว่าเออเมื่อกี้แบบเห็นหน้าเรารู้สึกว่าต้องมาเรียน acting แน่เลย อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าผมอยากเรียน acting อะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้จักตัวเองให้ดีขึ้น อืม
เลิ
เดี๋ยว
ศเลิศแปลว่ารู้จริง แปลว่ารู้ว่า acting มันต้องเริ่มจากอะไรปลื้มใจอ่ะเด็กสมัยนี้สามารถพูดว่าเรียน acting มันคือการเรียนรู้จากตัวเองก่อนอะไรเงี้ยเนาะ